ชีวิตน้องไปแต่ทงนาแล้วไปหาของกระป๋อมกาไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาไอ้ายจ้าคงบ่มา
คุณหมอครับ
อะไร
มาหารักษาคนไข้คือหนาบูดหนาบึ้งใช่ครับ
อารมณ์บดีอย่ามาถาม
อะไรเอ่ย
จากแล้ว
ตะแบงเป็นสีแดงปลายลายพอเจ็บเปียบผู้ชายมันรอบ่ายของเก่า มันนัดคอยไปต้นสะแบงพอจับมือแรงมันนัดไปมองเก่าได้กอดคอยแล้วมันว่าบ่เอามันเลยว่าคอยเท่ามันเลยเบาไปทั่ว คอยเชียร์แต่พวกผู้ชายคอยเริ่มเปิดเริ่มได้คอยเลยบ่เอาผัวกินเหล้าแต่บ่ทันล้างหน้าเดี๋ยวบางมันสูบยากระปานกินบักทั่วกินต้มไก่จะไว้แต่คอกับหัวกันไว้เอาเป็นผัวก็ยังได้กินแต่กา
ชีวิตของอายย่างเข้าห่างไปตากแอน้องนี่ปั้นขันเทลุกยาเข้าอยู่บาดปีชีวิตของอายนั่นดี มันแตกต่างกับน้องหลาย ชีวิตน้องไปแต่ทงนาแล้วไปหาของกระป๋อมกาไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาอายจากชีวิตน้องไปแต่ทงนาแล้วไปหาของกระป๋อมกาไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาอายจากคงบ่มามักชีวิตน้องบ่ได้รู้ราเรากินมาเป็นดอกพี่ทรงพี่ซาเรากินเป็นแต่หมกขี้ปลาชีวิตของน้องมันก็พอกำกาตื่น
คุณหมอครับ
อะไร
มาหารักษาคนไข้คือหนาบูดหนาบึ้งใช่ครับ
อารมณ์บดีอย่ามาถาม
คุณหมอครับ
อีหยัง
คุณหมอเป็นหยังคืออารมณ์บ่ดี
หัวว่าซ้ำเศร้า
พบกับสินค้าชิ้นต่อไป
เขาทั้งสองไม่เคยพัดภาคจากกัน เขาไม่เคยพัดภาคจากกัน
ขายยังครับ
ขายเกิบ
พบกับสินค้าชิ้นต่อไป
ทอแขนนี่ก็บ่พอร้อย
ว่าย
ทอแขนก็บ่พอร้อย
ขายยังครับ
บังข้าวหลาม
พบกับสินค้าชิ้นต่อไป
ขึ้นรถลงเรือ ไปเหนือล่องใต้อย่าลืม
ยาดม
คารถ
มึงคิดว่ามึงถือมึงก็ไปโลด
นั่น
ขันมึงคิดว่ามึงถือมึงก็ไปโลด
ไม่ยังครับ
ลูกหนังสติ๊ก
ตาบ่บอดใจให้กูจูงห่วย ตาบ่บอดใจให้กูจูง
ไม่ยังครับ
มอเตอร์ไซค์อย่างหัว
มีปัญหาเดี๋ยวกูจะถามมึงตอบได้ไหม
มันตอบได้ก็สิตอบตอบบ่ได้น้องก็สิยกเลิก
อะไรเอ่ย
จักแล้ว
จักเป็นเว้นเป็นกรรมมีอย่าง เที่ยวหลังมาทาง
บ่แม่นเวรกรรมดอกมึงหันมันบ่รอ
บอกไม่ดู
มึงบ่รอ เอาหมวกกูขึ้นมาเลยนี่
เอากูขอซะ
บ่กูซื้อมาแพง
นี่ครับ
ว่าไง อึดอัดหรือเปล่าอึดอัดไหม
รู้สึกอึดอัดใจครับ
ทำไม
ก็
ตอบมาดิ
อะไรทุกอย่างมาลุมมาที่ผม
แล้วควรทำไหมล่ะ
ผมไม่ได้ทำ
ไม่ถูกอะไรเอาใหม่ดิ
ผมไม่ได้ทำเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะไปทำกับหลานผม
เดี๋ยวไปพูดกฎหมายนู่น
ผมสู้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำ
ผู้นี้คือต้องมาชี้แจงผม
เอาตั้งแต่ผมตื่นนอนเลยตี 3ถ้ามีใครส่วนร่วมในการตายของน้องชมพู่กล้าสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มันมีอันวิบัติ ให้ครอบครัวมันชิบหาย เอาอย่างนั้นเลย
ทำไมคิดแบบนี้ เพราะอะไร
เพราะว่าผมไม่ได้ทำ
ไม่ถูกอะไรเอาใหม่ดิ
เพราะว่าผมไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย